สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่ม2นะคะ คุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่ม2หน้า4นะคะนักเรียน วิทยาศาสตร์ป.1 เล่ม2หน้า4นะคะครูผู้สอนนะคะครูสุนารีจิตสุทธิผลนะคะนักเรียนมาดูกันค่ะว่า หน่วยที่3เนี่ยสิ่งต่างๆรอบตัวเราจากการที่เราได้เรียนหรือได้ทำแบบฝึกหัดในครั้งที่แล้ว นักเรียนจะสังเกตว่าสิ่งที่เราเรียนไปมี4อย่างนะคะขอทบทวนนิดนึงมียางนะคะ มียาง ที่เรียนไปแล้วนะคะมีแก้วนะคะ มีไม้นะคะแล้วก็มีเหล็ก นะ วัสดุทั้ง4อย่างนี้ล้วนแต่มีคุณสมบัติแตกต่างกันไปนะคะเราลองใช้ความรู้จากชั่วโมงที่ผ่านมามาทำแบบฝึกหัด หน้านี้กันค่ะเขาโจทย์บอกว่าอะไรโจทย์บอกน่ารักมากเลยว่า จากรูปตุ๊กตา แก้วน้ำโต๊ะและฟองน้ำมาดูรูปกันค่ะ มีตุ๊กตาแก้วน้ำนะคะโต๊ะนักเรียนมองเห็นนะคะว่าทำจากไม้แล้วก็ฟองน้ำเขาถามเราว่าอะไรเขาบอกว่าจากรูปนะบอกว่าจากรูปเนี่ยตุ๊กตาแก้วน้ำโต๊ะและฟองน้ำ เขาให้เราจัดกลุ่มวัตถุเหล่านี้ตามสมบัติของวัสดุ ตามสมบัติของวัสดุไปดูข้อแรกบอกว่า กลุ่มที่1วัตถุที่มีคุณสมบัตินุ่ม คุณสมบัตินุ่มนะคะคุณครูขอเลือกอย่างแรกเลยคือ ตุ๊กตานะคะ ตามภาพนี้นะคะตุ๊กตาตัวนี้นะไม่หมายถึงตุ๊กตาที่อื่นตุ๊กตาหินอะไรงั้นไม่ใช่นะหมายถึงนะโจทย์ข้อนี้ตามภาพนี้ด้วย นะที่ครูตามโจทย์ข้อนี้ตามภาพหน้านี้ที่เห็นว่านุ่มได้อีกอย่างหนึ่งก็คือฟองน้ำ คุณครูเชื่อว่านักเรียนก็จะเห็นด้วยกับคุณครูเช่นเดียวกัน กลุ่มที่2บอกว่าคุณสมบัติแข็ง นักเรียนคงบอกว่าแก้วใช่แก้วมันแข็งนะคะนักเรียนตามรูปนี่คือแก้วนะคะไม่ใช่พลาสติกเนี่ย แก้วแข็งนะคะถ้าเกิดว่ามันร่วงก็แตกแตกแล้วใครไปเหยียบมันคมบาดมือบาดเท้าเราได้อีกต่างหากนะคะ ตามรูปข้อนี้ที่แข็งอีกก็เป็นอันนี้ใช่ไหมคะโต๊ะค่ะนะแก้วน้ำติดดาวโต๊ะติดดาวมันแข็งนะคะ เราก็เขียนไปค่ะตอโอโตไม่ตีโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วข้อขอถามว่า คุณสมบัติใสขุ่นหรือทึบแสงก็มีใสมีขุ่นมีทึบ ใสแน่นอนคุณครูเชื่อว่านักเรียนจะตอบว่าแก้ว ขุ่น ก็ตอบไม้ได้นะคะ ไม้ขุ่นอะมองไม่เห็นปิ๊งปิ๊งอะถ้าเกิดเราเอาไม้มาทำฝาบ้านนะ แล้วเราอยู่ในบ้าน เรากำลังแต่งตัวแล้วไม้มันเกิดไม่ขุ่นขึ้นมา โอ้แย่เลยนะคะ แล้วก็จะเห็นเราหมดเลย ไม้ก็คุณสมบัติก็ควรจะขุ่นนะคะ แล้วอะไรอีก อะไรอีก ทึบ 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 ทึบก็ไม้ได้นะคะ ทึบก็ ขุ่น แล้วขุ่นล่ะ มันก็ได้ทั้งคู่นะคะ แต่ใสอะคือแก้วแน่เลยนะคะ นักเรียน ขุ่นคือไม้ได้ไหม ได้ แล้วคือผ้าได้ไหมอะได้สิคะ เพราะว่าผ้ามีได้หลายสีนะคะ เช่นผ้าสีดำๆนะคะ มันก็จะสีขุ่นนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ มีนักเรียนของครูบางคนนะคะ ที่ทำแล้วและทำถูกต้องด้วย แต่ว่าก็มีนักเรียนอีกหลายคนที่ทำแล้วอาจจะเข้าใจไปในทิศทางที่ เดินไปผิดเส้นทางนิดนึง ก็ลองดูคลิปครูแล้วก็ลองแก้งานให้เรียบร้อยนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนที่ยังไม่ทำแบบฝึกหัด แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนที่ทำไปแล้วก็ตรวจสอบความเข้าใจนะคะ ส่วนถ้าเราเข้าใจผิดพลาดตรงไหนก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งครูมาในไลน์นะคะ คราวนี้มีรูปให้นักเรียนมาอีกนะคะ ในหน้าต่อไปเป็นข้อ4 ถามว่าจากรูปวัตถุชิ้นใด ทำจากวัสดุ1ชนิด และชิ้นใดทำจากวัสดุมากกว่า1ชนิด กระเป๋านักเรียน โจทย์ให้ตัวหนังสือมาว่ากระเป๋านักเรียน แล้วก็ให้รูปมา นักเรียนเห็นตรงส่วนนี้ไหม มีซิปนะ ตรงนี้มีห่วงห่วง ตรงนี้เป็นผ้าใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้ซิปใช้อะไรทำ 2ชนิดหรือเปล่า แต่ในเวลาเดียวกันไปดูถาดอาหารค่ะ ถาดอาหาร ถาดหลุมที่นักเรียน เคยรับประทานอาหาร หรือเคยรับประทานข้าวตอนพักกลางวันที่โรงเรียนเรา ถาดหลุมหน้าตาแบบนี้ ถาดหลุมก็ทำจากวัสดุ ชนิดเดียวนะคะ มองไปเนี่ยมันแค่มีหลุมตรงนั้นตรงนี้ช่องเท่านั้นเท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่านักเรียนจะแยกออก เพราะนั้นเขาถามว่าวัสดุที่ทำมาก ที่ทำจากวัสดุ1ชนิด เราก็เลือกคำว่าถาดอาหารมาตอบนะคะ ถาดอาหาร จากรูปนี้นะคะ ไม่ได้ไปเอาจากที่ไหนมานะ ถ้าเอาจากที่ไหนมาจะตอบไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแล้วแต่ใครจะไปเอาจากตรงไหนมา วัสดุที่ทำมากกว่า1ชนิด ก็ลอกคำว่ากระเป๋านักเรียนมาใส่นะคะ ก็เชื่อว่านักเรียนจะทำได้ถูกต้อง ก็มีนักเรียนหลายคนที่ทำส่งมาแล้วคุณครูก็โอเคนะคะบอกถูกต้องนะ หน้านี้หมายเลขหน้าน่าจะอยู่ด้านบนก็ติดดาว ก็แค่2หน้านะคะ นี่นะคะ หนังสือบางเล่มก็ตัวเลขอยู่ด้านล่าง บางเล่มก็ตัวเลขอยู่ด้านบนแล้วแต่เขาจะทำมานะ บางเล่มก็มุมซ้าย บางเล่มก็มุมขวา แล้วแต่สำนักพิมพ์ไหนนะ วิชาอะไร ก็หามันไป เอาละ วันนี้ก็ทำหน้า4กับหน้า5 2หน้า คุณครูเชื่อว่านักเรียนจะทำมันได้แล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะ ทำมันได้กับได้ทำต่างกันนะคะ ได้ทำแปลว่า ก็ทำไปถูกไม่ถูกไม่สนใจ แต่ทำได้คือทำแล้วถูกด้วย ก็จะได้ความรู้ไปด้วยนะคะ แต่ทั้งคนที่ทำได้และได้ทำก็ยังดีกว่าคนที่ไม่ทำอะไรเลยนะคะ อันนั้นจะไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่จะได้บางอย่างจากครูตอนเจอกันนะคะ เป็นของแถมนะคะสำหรับคนที่เกียจค้านสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักทุกคน สวัสดีค่ะ